แพร่นะครับก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับที่จังหวัดแพร่เองนะครับมีการจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติครบ 111 ปีครับ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นางสาวนิตยาพงษ์พานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดแพร่ก็ได้เป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 โดยนำคณะลูกเสือและเนตรนารีกล่าวคำปฏิญาณตนและสวนสนามครับเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ทรงสถาปนากิจการลูกเสือไทยเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 โดยมีพระราชประสงค์ที่จะฝึกอบรมจิตใจของประชาชนและเยาวชนไทยให้เป็นผู้กล้าหาญรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวมมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์มุ่งทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติรวมทั้งพระราชทานคำขวัญให้กับลูกเสือว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ครับ
ค่ะซึ่งครั้งนี้เองนะคะการจัดตั้งสภากรรมการกลางจัดการลูกเสือแห่งชาติขึ้นค่ะโดยพระองค์นะคะทรงดำรงตำแหน่งสภานายกและหลังจากนั้นพระมหากษัตริย์องค์ต่อมาทรงเป็นสภานายกสภาลูกเสือแห่งชาติสืบมาค่ะจึงได้ยึดถือวันที่1กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติและวันที่1กรกฎาคม 2565 เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติครบรอบ111 ปีค่ะ
กล